มาตอบคำถามครับ อยากจะทำประกันให้กับคุณพ่อหรือคุณแม่อย่างเงี้ยครับ เราสมควรจะวางแผนให้ท่านเนี่ยอย่างไรบ้างให้มันถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่านะครับสามารถเอาไปวางแผนต่อได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมธกร ท่าวิสัยกรครับนะฮะก็ผมเป็นแอดมินของเพจ Money Plan and Health นะครับทั้งใน YouTube ด้วยแล้วก็ในเพจด้วยนะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับเป็นเพจที่ผมอยากจะให้ความรู้กับลูกค้าบ้างนะฮะหลังจากที่ผมให้ความรู้กับตัวแทนมาเยอะมากแล้วนะครับก็มีเวลาก็จะมาตอบคำถามนะครับเพราะผมก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นบรรยายกับลูกค้าเนี่ยหลายหลายคนเหลือเกินนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับคำถามเหมือนกันก็คือว่าอยากจะวางแผนให้กับคุณพ่ออย่างเงี้ยครับคุณแม่อย่างเงี้ยเราสมควรจะต้องซื้อประกันแบบไหนให้กับท่านดีโอ้หัวข้อนี้ผมอยากพูดมากๆเลยก็เลยเอามาอัดคลิปให้เลยนะครับเพราะว่า มันตรงกับที่ผมเป็นอยู่มากๆเลยเพราะว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย ไม่สามารถทำประกันได้นะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถทำประกันได้ใช่ไหมครับอาจจะซื้อประกันแบบประเภทสะสมทรัพย์ที่เขาไม่ตรวจสุขภาพได้อย่างเดียว หรือประกันประเภทที่มันทุนต่ำมากๆเลยอย่างเงี้ยทุนมันเท่ากับเบี้ยเลยประเภทนั้นซึ่งมันก็ไม่ตรงกับความต้องการอีกนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมแบบอยากจะพูดได้กับทุกท่านเลยฮะที่มีคุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีอยู่ถ้าท่านไหวท่านมีรายได้ที่พอจะซื้อประกันได้อย่างนี้ก็สมควรที่จะทำให้มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมย้อนเวลา ได้ผมก็อยากจะทำให้ท่านเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมก็ทำไม่ได้ซะงั้นเพราะว่ามีโรคประจำตัว เราต้องทำแข่งกับเรื่องของเวลาจริงนะเพราะว่าเมื่อคนอายุมากขึ้นเนี่ยความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมากๆนะครับความเสี่ยงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมีโรคประจำตัวเนี่ยประกันเขาจะไม่ค่อยอะไรครับ ไม่ค่อยอนุมัติ จริงๆครับไม่ค่อยอนุมัตินั้นถ้าเกิดคุณจะรีบวางแผนเนี่ยมีอยู่สองตัว ที่คุณจะต้องดีไซน์ให้ดีนะคือหนึ่งเลยนะถ้าซื้อได้ คือซื้อประเภทที่เป็นประกันสุขภาพให้ท่านก่อนเลย จริงๆประเภทที่เป็นสุขภาพนะครับเอาแบบตารางก็ได้ค่าห้องแบบก็ไปดูเนาะว่าค่าห้องที่มันเหมาะกับเราอยู่ที่มันเท่าไหร่เช่น ถ้าผมอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดค่าห้องอยู่ที่ประมาณ 2,000 หรือ 3,000 ก็เอาอยู่แล้วอย่างนี้ครับเราก็ดูประเมินนะว่ามันเป็นไงว่าค่าใช้จ่ายประมาณนี้เนี่ยมันโอเคกับเราไหมหรือบางพื้นที่เราอยู่ค่าห้องมันเริ่มที่ 4,000 อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ให้ผมแนะนำผมอยากให้ซื้อเป็นประเภทสวัสดิการเนี่ย ไว้ให้กับเขาคือพยายามดีไซน์แบบนี้ครับพยายามดีไซน์ให้เป็นแบบ พวกทั้งหมดเลยอุบัติเหตุเพราะเบี้ยมันถูกมากเลยนะอุบัติเหตุแบบคุ้มครองทั้งชีวิตและการสูญเสีย จากอุบัติเหตุด้วยนะฮะสองก็คือคุ้มครองเรื่องของชีวิต แล้วก็คุ้มครองพวกโรคร้ายแรงต่างๆ พวกมะเร็งโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยให้มัน cover ตัวหนึ่งไปด้วยในตัว เพราะ rate เบี้ยสัญญาเพิ่มเติมประเภทนี้มันจะถูกมากเลย 3 ก็คือประเภทที่เป็นค่าห้องบวกค่าชดเชย ค่าห้องก็เอาให้มันสูงเข้าไว้เท่าที่เราไหว ค่าชดเชยก็เช่นเดียวกันนะส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องค่าชดเชยมากนะส่วนตัวผมจะซีเรียสเรื่องของสวัสดิการมากกว่า ดังนั้นตัวแรกเลยนะคือเน้นสวัสดิการเข้าไว้ก่อน นะครับเบี้ยเท่าไหร่คุณกรเบี้ยเท่าไหร่ดีเอาที่ไหวนะครับใช่ไหมเหมือนผมไหวปีละ30,000ผมก็ทำให้มันอยู่ cover ประมาณนั้น นะฮะก็เราก็สามารถดีไซน์ได้ในจำนวนเงินที่เราต้องการ ก็ไปลดห้อง ถ้าห้องมันไม่พอก็เพิ่มห้องลดค่าชดเชย แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยนะเอาให้ความสำคัญก่อนเลยสวัสดิการหรือค่ารักษาก่อน เพราะว่าค่ารักษาหรือค่าห้องมันจะ cover ภาพรวมทั้งหมด นะครับ อันนี้ต้องซื้อก่อน และสำคัญที่สุดเลยก็คือพยายามซื้อแบบประกันตัวหลักนะหลายคนอาจจะงงนะ ถ้าเกิดใครที่ไปดู EP ก่อนหน้านี้ก็จะงงว่าสัญญาหลักและสัญญาเพิ่มเติมเวลาซื้อประกันนะครับ ประกันหนึ่งเล่มเนี่ยครับมันจะมีสัญญาหลักและสัญญาเพิ่มเติมไอ้สัญญาหลักนี้คือซื้อทุนความคุ้มครอง นะครับ แล้วก็มันจะทำหน้าที่อยู่ทั้งคุ้มครอง แล้วเป็นการเก็บออมไปในตัว ไอ้ซื้อทุนหลักเนี่ยพยายามซื้อทุนให้มันสูงที่สุดเท่าที่เราไหว และเบี้ยให้ต่ำที่สุด แล้วให้มันจ่ายไปยาวๆเลยเป็นไปได้ซื้อไปถึง 99 เลย เน้นทุนให้สูงเข้าไว้ ทำไมถึงต้องเน้นทุนให้สูงเข้าไว้ เพราะว่า มันจะได้ นะฮะคุ้มครองชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เราไปในตัว เช่นถ้าเกิดสูญเสียหรือว่าเสียชีวิตหรือการจากไปไม่มีใครอยากให้เกิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ทุนประกันที่สูงนั่นเอง นั้นถ้าเกิดเราเลือกซื้อกับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับพยายามเลือกซื้อสัญญาหลักที่มันจ่ายเบี้ยน้อยที่สุด ยาวที่สุด และทุนความคุ้มครองให้เยอะที่สุดเอาไว้ก่อน ไปเลยฮะ99 ไปเลย ทุนเอาเท่าไหร่ก็ได้ที่เราแบบสามารถได้เยอะที่สุดในจำนวนเงินที่เป็นของเราที่เราโอเค ใช่ไหมครับ ส่วนสัญญาเพิ่มเติมก็เหมือนที่ผมบอกครับ ถ้ามีตังจริงๆ ซื้อให้หมดเลย สุขภาพ นะแบบค่าห้องก็ได้นะถ้ามีตังค์หน่อยก็เหมาจ่ายไปเลยก็ดี นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์ก็เริ่มแบบตารางนี่แหละตัวผมเองก็ซื้อแบบตารางเหมือนกัน อะไรอีกครับ คุ้มครองพวกโรคร้ายแรง ตระกูลในการคุ้มครองพวกโรคร้ายแรงก็คือแบบโอ้โหพวกตรวจเจอนั่นนี่นู่นทั้งจ่ายแบบเป็นเงินก้อนและค่ารักษาถ้ามีตังค์ซื้อด้วยนะครับ ที่บังคับที่ต้องซื้อเลยคือประเภทอุบัติเหตุซื้อไปเถอะครับเพราะมันเบี้ยถูก เช่นสูญเสียชีวิตจ่ายสูญเสียอวัยวะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยประเภทนี้ซื้อไปเถอะครับ นะฮะซื้อไปเถอะให้ตัวแทนเขา cover มาให้ด้วย นะครับตัวอะไรอีกครับที่เราสมมติจะต้องซื้อต่อก็คือ มันจะมีสัญญาเพิ่มเติมตัวหนึ่ง มันชื่อว่าเป็นระยะคุ้มครองชั่วระยะเวลา มันจะทำให้ทุนความคุ้มครองเราสูงขึ้น สมมุติเราซื้อทุนประกันตัวหลักล้านหนึ่ง เราจ่ายเบี้ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ 50,000 บาทหรือ 40,000 บาทก็ตามแต่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากจะได้ทุนประกันมันเพิ่มขึ้นอีกสักล้านหนึ่ง ถ้าเราซื้อทุนแต่สัญญาหลัก2ล้านเลยเนี่ยเบี้ยจาก 50,000 มันก็ต้องเป็น 100,000 ไง ถ้าเราไปซื้อสัญญาเพิ่มเติมประเภทเพิ่มทุนแล้วกันอธิบายง่ายๆเพิ่มทุนคือเพิ่มทุนอีกสัก 500,000 แต่เราจ่ายเบี้ยหลักพัน ถ้าสูญเสียชีวิตทุนจะได้เพิ่มหลักล้านหนึ่งสัญญาเพิ่มเติมนี้อีกล้านหนึ่ง ก็เสียชีวิตจะได้2ล้าน แบบนี้เรียกว่าสัญญาเพิ่มเติมประเภทชั่วระยะเวลาน่าซื้อมาก สมควรจะต้องซื้อเข้ามาในแพ็กเกจด้วย นะสมควรจะต้องดีไซน์เข้าไปในแพ็กเกจด้วย นะครับดังนั้นผมแนะนำสัญญาเพิ่มเติมประเภทอยู่ประมาณ5ตัวนี้นะสุขภาพหรือค่าชดเชยคุ้มครองโรคร้ายหรือแล้วก็ประเภทอุบัติเหตุ นะครับสำคัญที่สุดก็คืออาจจะเพิ่มทุนประกันโดยการดีไซน์พวกถ้าเป็นประเภท term life หรือประเภทที่เราเพิ่มทุนเนี่ย อันนี้เอาเข้าไปด้วยจะทำให้ดีไซน์ทุนได้สูงขึ้น นั่นเองทั้งหมดทั้งมวล ที่ผมวางแผนแบบนี้ผมมองว่า รีบซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่เถอะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เพราะเราไม่รู้วันพรุ่งนี้ เราไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีเหมือนตอนนี้หรือไม่ ของแบบนี้ไม่รู้เลยเหมือนผมเนี่ย ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ก็ตอนที่คุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายไม่ได้แข็งแรงแล้ว พอเราจะมาคิดวางแผนเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เลยเนี่ยมันเสียโอกาสมันเสียดายมากเลยก็อยากจะซื้อให้เหมือนกันเห็นไหมครับนั่นถ้าเกิดใครที่ยังมีกำลังของตัวเองอยู่เนี่ยพยายามซื้อให้เลยแล้วกันนะครับเวลาเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายก็จะได้ใช้สิทธิ์ที่ดีๆจริงไหมครับในระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นกองมรดกให้ด้วยดังนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่มีกองมรดกเนี่ยนะครับลูกหลานก็จะอยู่สุขสบาย นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มองในเรื่องของพวกกองมรดกแต่มองเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้สิทธิ์เวลาเขานอนเอกชนมีเงินรักษาอะไรต่างๆเองเนี่ยมันก็ cover ด้วยผมจะไม่ค่อยแนะนำเรื่องของประเภทที่เป็นสะสมทรัพย์ครับ ที่โอ้ทำแล้วแบบคนอายุแบบเกือบ60แล้วเนี่ยแบบไปสะสมทรัพย์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับส่งเบี้ย3ปี4ปี5ปี6ปีก็ตามแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเลยส่วนตัวผมนะครับแต่ ท่านอื่นผมไม่รู้ดังนั้นเองลองดีไซน์ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปครับถ้าจะวางแผนให้กับคุณพ่อคุณแม่สมควรจะต้องมีอะไรครับซื้อสวัสดิการให้ท่านก่อนเลยครับรีบเลยเพราะสุขภาพร่างกายท่านยังแข็งแรงอยู่ถ้าสุขภาพร่างกายไม่ดีแล้วซื้อไม่ได้นะครับ2คือวางแผนในเรื่องของทุนความคุ้มครองให้กับท่านให้สูงที่สุด จ่ายเบี้ยให้น้อยที่สุดเอาที่เราไหว และสำคัญที่สุดก็คือ manage เงินตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับไม่ใช่ส่งแล้วนะครับทำไปเยอะเกินจนเราไม่สามารถส่งเบี้ยประกันในระยะยาวได้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเพราะสัญญาเหล่านี้มันเหมือนเป็นสัญญาทิ้งเปล่าเกือบหมดเลยถ้าเราส่งไปแล้ว1ปี2ปีเกิดเราไม่มีเงินที่จะส่งต่อสัญญา มันก็เป็นฮะทิ้งไปเลยเงินเราจะไม่เหลือเป็นเงินเก็บนะดังนั้น manage รายได้ของท่านให้ดีให้เหมาะสมแล้วกันนะครับผมโอเคฮะคลิปนี้ตอบเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามใน Money Plan and Health แล้วเพจ Money Plan ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อ